Hello students สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสามทุกๆคน วันนี้มาพบกับคุณครูจอยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อ่า เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ รูปภาพที่คุณครูจอยเอามาให้ดูคือรูปอะไรคะเด็กๆ ช่วยกันดูแล้วบอกคุณครูหน่อยค่ะ รูปอะไรนะคะ อ๋อ เห็นต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้สีอะไรลูก ต้นไม้มีสี สีดำใช่ไหมคะ แล้วพื้นหลังของต้นไม้ล่ะคะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนเลย ฝั่งเลขหนึ่งตรงนี้เป็นทำไมคะ มันสว่างใช่ไหมคะ แล้วฝั่งเลขสองล่ะคะ ฝั่งเลขสองตรงนี้มันทำไมคะลูก มันมืดใช่ไหมคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร วันนี้นะคะคุณครูจอยจะสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของกลางวันและกลางคืน เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ากลางวันและกลางคืนแตกต่างกันอย่างไร แล้วเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ เอ๊ะ รูปพระอาทิตย์ เราจะเห็นพระอาทิตย์ตอนไหนคะเด็กๆ ตอนเช้าใช่ไหมคะ พระอาทิตย์ก็จะมายิ้มแฉ่งเลยให้แสงสว่างกับเรา ภาษาอังกฤษคำว่าพระอาทิตย์สะกดยังไงนะ มีเด็กๆคนไหนจำได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คำว่าพระอาทิตย์ก็คือ S U N Sun พระอาทิตย์ อีกครั้งนะคะ S U N Sun พระอาทิตย์ สำหรับกิจกรรมที่เราทำในตอนกลางวัน หรือว่าตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยเราก็ต้องตื่นนอนแต่เช้าใช่ไหมคะ พระอาทิตย์มาปลุกเราแล้วแสงสว่างมาแล้ว เราก็ต้องตื่นนอน แล้วเราก็อาบน้ำสระผมทำให้ร่างกายของเราสะอาดนะคะ ต่อด้วยการขับถ่ายนะคะ เด็กๆขับถ่ายทุกเช้านะคะ ให้เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะ แล้วก็หวีผมนะคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงแปรงฟันนะคะ เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันทุกวันนะคะ ทั้งหลังอาหารนะคะ แล้วก็ก่อนเข้านอนด้วยนะคะ รวมไปถึงเราต้องมาโรงเรียนตอนเช้านะคะ แต่ว่าตอนนี้มาได้ไหมลูก มาไม่ได้ เราก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ รวมถึงทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราทำกันในตอนกลางวันนะคะเด็กๆ เรามาต่อกันเลยค่ะ รับประทานอาหารนะคะ ถ้าเหตุการณ์ปกตินะคะ เราก็จะได้รับประทานอาหารร่วมกันตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นพับกระดาษ ตัดกระดาษนะคะ คุณครูก็จะสอนเด็กๆนะคะ ให้พับเป็นรูปเรือ รูปนก รูปเครื่องบินนะคะ รวมถึงเล่นกิจกรรมตามมุมเสริมประสบการณ์ เช่น มุมบล็อกนะคะ เด็กๆ หรือว่าเล่นกลางแจ้งนะคะ เล่นลูกบอลด้วยกันนะคะ เล่นกับคุณครูฝึกร้องเพลง รวมถึงเล่นตามมุมต่างๆ ก็จะมีมุมบล็อกนะคะ ที่เด็กๆชอบเล่นนะคะ เป็นการเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้นะคะ เราทำตอนกลางวันทั้งนั้นเลย ต่อมาค่ะ ตอนนี้ตอนไหนแล้ว ตอนไหนคะเด็กๆ เห็นรูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปดวงจันทร์ใช่ไหมคะ เราจะพบเจอดวงจันทร์ในเวลา กลางคืนนั่นเองค่ะ ดวงจันทร์ภาษาอังกฤษเขียนยังไงนะ มีเด็กคนไหนรู้บ้างคะ ภาษาอังกฤษคำว่าดวงจันทร์ก็คือ M O O N Moon Moon แปลว่าดวงจันทร์ เราจะเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะ แล้วกิจกรรมที่เราทำตอนกลางคืนมีอะไรบ้าง ตอนกลางคืนเราทำอะไรกันบ้างนะ เด็กๆคิดออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ฟังนิทานใช่ไหมคะที่คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟัง หรือว่าเด็กอนุบาลสามแล้วสามารถเล่านิทาน แล้วก็อาจจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเองได้แล้วใช่ไหมคะ รวมถึงเราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เวลากลางคืนเราต้องนอนหลับนะคะ เด็กๆเป็นการพักผ่อนให้ร่างกายเราแข็งแรง อ่าอันนี้คุณครูจอยมีภาพเวลากลางวันและเวลากลางคืน อันนี้จะเป็น เอ่อ เรื่องราวของสัตว์นะคะ สัตว์ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลากลางวัน จะมีสัตว์ที่เด็กๆรู้จักเยอะแยะมากมายเลย ทั้งพี่ช้าง พี่เสือ พี่กวาง ผีเสื้อนะคะ นกนะคะ นกต่างๆแต่ละชนิดนะคะ กระรอกนะคะ เด็กๆเห็นไหม อันนี้เขาจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆจะพบเจอได้ทั่วไปนะคะ แล้วเรามาดูเวลากลางคืนกันบ้าง สัตว์เหล่านี้จะออกหากินในเวลากลางคืน เด็กๆรู้จักไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง อ่า ตัวแรกเลย ตัวนี้ตัวอะไรลูก นก นกฮูกนั่นเอง นกฮูกออกหากินเวลากลางคืนใช่ไหมคะ กลางวันเขาก็จะนอนใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆ รูปอะไรคะ bat bat แปลว่าค้างคาว ค้างคาวก็จะออกหากินเวลากลางคืนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดเลยที่ออกหากินเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเรื่องของเวลากลางวันกลางคืนเนี่ยเป็นเรื่องของเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็นประจำในทุกๆวัน ตั้งแต่เวลาเช้า ท้องฟ้าก็จะสว่างด้วยแสงอาทิตย์ เป็นเวลากลางวันใช่ไหมคะ ที่คนเราทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลย แล้วก็จนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าก็จะทำไมลูก ท้องฟ้าก็จะค่อยๆมืดลง มีเพียงแสงจันทร์นวลกับแสงดาวระยิบระยับนะคะ เป็นเวลากลางคืนที่คนเราต้องนอนพักผ่อน อ่า มาถึงเวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจอยให้เด็กๆหยิบเล่มนี้เลยค่ะ เล่มธรรมชาติรอบตัว เล่มนี้นะคะจะเห็นเด็กผู้หญิงนะคะ ยืนดมดอกไม้สวยๆตรงนี้นะคะ เด็กๆหาเจอแล้วหรือยังคะ โอเค หาเจอแล้วเนาะ อ่า ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบสี่ ค่ะเด็กๆ หน้า สิบสี่ มีหนึ่งนำสี่นะคะ คุณครูจอยจะให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษของพระอาทิตย์และพระจันทร์ เมื่อสักครู่เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ พระอาทิตย์สะกดยังไงคะเด็กๆ S U N Sun พระอาทิตย์ เด็กๆก็เอามาเติมเลย เขามีตัว S มาให้แล้ว ตัวอะไรที่หายไปคะ ตัว U กับตัว N เก่งมากๆเลยค่ะ และตัวนี้ล่ะคะ อ่ะทำด้วยตัวเองนะคะ ฝึกทำเองนะคะลูก แล้วก็รูปพระจันทร์ มูนพระจันทร์เด็กๆก็เติมให้ครบนะคะ ตัวไหนที่หายไป เสร็จแล้วระบายสีภาพด้วย พระอาทิตย์ต้องระบายสีอะไรคะลูก พระอาทิตย์ต้องระบายสี สีแดงใช่ไหมคะ แล้วพระจันทร์ล่ะคะ พระจันทร์ก็ต้องระบายสีเหลือง เก่งมากๆเลย อ่ะคุณครูจอยมีแบบฝึกหัดให้อีกหนึ่งหน้า หน้านี้ให้วาดภาพ วาดภาพและระบายสีกิจกรรมที่เราทำในเวลากลางวันและกลางคืน ยกตัวอย่างเช่น กลางวันเด็กๆทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นรูปกลางวันนะคะ เด็กๆก็วาดลงในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลากลางคืนเด็กๆทำอะไรบ้าง เด็กๆก็วาดภาพลงในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเนาะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจวาดรูปนะคะ ที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ